สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังจะ 2 ทุ่ม ฟ้าเหลื่อมมาบแมบมาบแมบอยู่เด้ ว่าฝนสิตกก็บ่ตก เขาเจ้าว่าพายุสิเข้ามื้ออื่น แต่มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน ก็เลยมาแวะมาหาหลานน้อย มื้อวานนี่ก็บ่ได้มา เห็นพากันอุ้มเลาะอยู่ ฮัลโหล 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 ว้าย เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ เฮ้อ คือย่างเลาะอยู่ มันฮ้อนบ่ในเฮือนนะ บ่ <laughs> บ่ มันฮ้อนบ่อยู่ในเฮือนนะ เฮ้อ คืออุ้มเลาะอยู่ มื้อนี้ก็มืดฝนเบิดมื้อพี่น้อง ว่าฝนสิตก ฟ้าเหลื่อมก็บ่ตก
ฮ้อนหลาย
ยายรวยเด้ หึ มื้อนี้เขาหนีปลาเบิดมื้อ ไปถอนถั่วดิน ว้าย อยู่กับไผ ยายรวยกำลังกินข้าวท่านผู้ชม อยู่ด้านใน คือบ่เข้าบ้าน หืม มาย่างเลาะเฮ็ดหยัง บ่ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ยิ้ม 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 บ่เห็นหน้าข่อยเบิดมื้อมื้อวานนี่ บ่ หังก็สิเห็นมื้อนี้ หืม บ่คิดฮอดข่อยบ่ หืม คือบอกนะ มื้อนี้ บ่ มันฮ้อนอยู่แต่ในห้องแอร์ ฮ้อนหลาย โอ้ย ยิ้มใส่อีก ยิ้มใส่อีก โอ้ย ไป
เห็นกันมื้อนึง
ยายรวยได้อะไรกินกับข้าววันนี้
เอาดิ
ข้อยยังบ่ได้กินข้าวแลง แต่ว่ามาตั้งแต่กับยายพุ้นละ ได้อะไรกิน ต้มไก่กับป่นปลาดุก นี่แหละพี่น้อง กับข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็นจักสิกินหยัง
ก็มีกินโลด
มีทั้งข้าวเจ้าข้าวหุง ฮ้อนเอ้า ฮ้อน ฮ้อนอีหลีอีหลอ ค่ำมาพอแห้งก็ฮ้อน มื้อเช้าเพราะว่าลมอยู่เด้ มื้อเช้านี่อากาศเย็น ลมมืดฝน ว้าย ยิ้มว่าซั่น บ่ ยิ้ม เฮ้ย ยิ้มเฮ็ดหยัง บ่
ยิ้มลงยิ้ม
นอนตื่นแต่เหิงละ
ตื่นมา
อันนี้จะ 2 ทุ่มแล้วท่านผู้ชม 2 ทุ่มแล้วตอนนี้ บ่ บ่นอนติ นอนเดิกแต่ละมื้อ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม จับย่างอยู่นี่ล่ะ ให้นั่งก็แม่นสิอยากนั่งเด้ เออ คันให้นั่งก็มีแต่ขว่ำอยากคลาน คันให้นอนก็มีแต่ขว่ำ บ่ เฮ้อ อะย่างมา อะย่างมา อะเดินมาเร็วๆ
ย่างไปฮอดลำสิอะไร
เดินมาเร็วๆ
ไปฮอดลำสิเอา
เดินมา อุ้ย
ได้โทรศัพท์นะ
โอ้ย โอ้ย จักเว้าหยังเด้
พ่อโทรศัพท์นะ
บ่ เห็นกล้องแน่บ่ได้ โอ้ย โอ้ย
โอ้โซ่โอ้ย
บ่ วันนี้ทำไมใส่ชุดสีส้ม อากาศมันฮ้อน ใส่สายเดี่ยวพี่น้อง ย่างมาหยัง บ่ ย่างมา กลางคืนก็เข้าห้องแอร์มันฮ้อน ฮ้อนบ่ มื้อนี้ฮ้อนบ่ ฮะ
ดึกมากสิย่างไปอีกนะ
อยากย่างเลยเตาะแตะเตาะแตะ พูดเขาจับยืนไว้ ให้นั่งก็แม่นสิอยากนั่ง
ดึงขึ้นนะลูก ลูก
คันเฮาเอานั่งมันก็บืนลง ย่าง มีแต่อยากย่าง ไป ไปกินข้าวกับยายรวยไป เร็วๆ เร็วๆ บ่เห็นข่อยบ่เมื่อวานเนี่ย ฮะ อารมณ์ดี นอนตื่นแต่เว็นพุ้น มื้อนี้เขาอันไปถอนถั่วดินเบิดมื้อบ่ ได้กินนมอยู่บ่ ข่อยบอกให้ออกไปอยู่นานำข่อยก็บ่ออก เฮ้ย ฮ้อน ค่ำมาวันแห้งก็ฮ้อน
มีพัดลม
วันนี้ก็พาคุณยายไปผ่าตัดเนาะ คุณยายคือสิบ่ได้อาบน้ำวันนี้ เข้าไปนอนห้องแอร์ บ้า เออ ค่ำมาแล้วมันฮ้อน อากาศมิดชิลีอยู่ รอดูพรุ่งนี้ว่าฝนจะตกไหม อันนี้ฟ้าเหลื่อมนี่พี่น้องด้านนอกนะ แมบๆ แมบๆ อยู่ ฟ้าเหลื่อม ตอนกลางเว็นก็ว่าฝนสิตกก็บ่ตก
ตกใส่บุญสงกรานต์
พังเบิ่งมื้ออื่น วันนี้วันที่ 6 วันที่ 14 ก็ครบ 4 เดือนแล้วพี่น้องจ๋า หลานน้อย ตอนนี้ยัง 3 เดือนกว่าอยู่ บ่ 3 เดือนแต่ว่าอยากย่าง โอ้ย อ่ะ ย่าง ย่าง เร็วย่าง
เอา
มีแต่อยากให้จับย่าง คันเอานั่งก็บ่อยากอยู่เด้ บ่ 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 เฮ้ย เฮ้ย
ขาน่ะไปเลย
อยากจับแต่ว่าเอาบ่เป็นเด้
มันแม่แกมา มันขูด มันขูดมา มันบ่อยากมาติ มันไหนแล้ว มันขูดไว้
คันจับแล้วก็อยากย่าง
มันยม
จะสิไปแล้วนะดงเสียว
คันเอานั่งก็บืนลง อะหยัง สิมาหาข่อยบ่ โอ้ย
แม่มันแก่มา มันขูดกิน
โอ้ย
เอาไว้ เป็นอย่างอี้โลด เป็นอย่าง
ว้าย หัวโลน อุ้ย ผมก็บ่ป่ง 3 เดือนแล้ว ยังบ่ป่งอยู่ สิ 4 เดือนแล้ว
ตัดบ่เพียงกัน
บ่โป่ง บ่โป่งเลย เพิ่งแล้ว
ผมป่งซ่า
จนแรกเนี่ย
แม่เพิ่นนั่นหาก็มาถอดหมวก ใส่หมวกลูกตลอด
เออ ตะกี้ใส่หมวกแห้ง ผมมันแห้งสิบ่ป่ง
ใส่หมวกจนเป็น
บ่ เด็กน้อยนะมันสิเป็นการบางทีนะ ข้างบนนี่บ่ได้มีผมนะ เนาะ ใส่หมวกหลายแฮง
ใส่หมวก
บ่ ตะกี้เพราะอากาศหนาว เดี๋ยวนี้เริ่มร้อน
โอ้ย เอ้า
อยากย่าง อยากย่าง อุ้ย
ขี้เกียจส่ง
อุ้ย อยากเฮ็ดหยัง ฮะ เดี๋ยวนี้ห่วงเล่น มีแต่อยากเล่น หาบ่ได้อยากนอน เดิกดื่นก็มานั่งเฝ้ากันอยู่นี่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
แม่หากินอีกพกมาเด้อ
ใช้เดียว ใช้เชื้อชิ่ง ใช้ดอยมันฮ้อน จักนอนจักเทื่อบ่
สาม
สามเทื่อบ่
นอนสามเทื่อ
สามก็สามหน่อย
รอบค่ำนอนบ่ชั่วโมง
นอนบ่หลาย บัดกลางคืนมันนอนเดิก มันนอนยาวแล้วบัดนี้ บ่ ตี 4 ตี 5 พุ้น จังปลุกเอาบ่ เป็นห่วงเล่น
เที่ยงคืนตี 2
เป็นห่วงเล่น เป็นห่วงเล่น เฮ้ย จักอีหยัง เฮ้ย หนึ่งแน่ จักเว้าอีหยัง เว้ากับไผ ฮะ เว้ากับไผ เว้ากับไผ บ่ อุ้ย เอา อุ้ย เอา บาดนี้
บ่เมื่อยยืนบ่ลูก
ไปนอนไป ไปนอนไป ไป ไป ไปนอนเร็วๆ เร็วๆ โอ้ย อีหยัง หึ อย่าเข็ดอีหยัง
หลอกเล็กๆ
คันเอานั่งก็แม่นสิยอมนั่งนั่นพุ้น มันก็บืนลงพุ้นน่ะ เอานั่งก็บืนลง
เอาย่างจ้ะ ย่าง คันอยากได้เอาย่าง
เอา จับเอา จับเอา
เด้มือใส่แล้วจับเอาไม่ออก
จับยังบ่เป็น
อ้าว
โอ้ย โอ้ย ไปอยู่ในใจรวยเร็วๆ ไปอยู่ในใจรวยเร็วๆ คนเอาก็เมื่อย กุมดึงกันไว้อยู่
มาลงมา เอาเจอ
ไว้ไว้ เอาผ้ามาปูนอน
อยากนอนเลยนะ อยากกินอยากนอนแล้ว
ไป ไปนอนเปลมันไวๆ พุ้นนอนเปลเร็วๆ เร็วๆ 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 เฮ้ย เฮ้ย เงียบอย่างนี้นะ
ใส่นอนใส่ลูกนอนใส่นอนใส่
ห้วย ห้วย เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ บ่ อยากนอนหรืออยากกินนมเดี๋ยวนี้ บ่ อยากนอนบ่ พุ้นมีแต่สิขว่ำ อยากขว่ำ ขว่ำแล้วก็ไปบ่ได้แล้วก็ไห้อีก บ่ เป็นจังได เฮ้ย สิขว่ำแล้ว
แหม
ปามันโลดยายรวย ปามันโลด มันจะขว่ำกับปามันโลด เฮ้ย น้ำหนักบ่แม่น 7 กิโลแล้วบ่ บ่ เฮ้ย ขว่ำ พู้น เห็นบ่พี่น้อง พู้น ไปได้เด้ อ้าว มา คลานมา เร็วๆ คลานมา แม่ติดไอยังยายรวยว่ะ ฮะ เอามือนี่เอาออกนี่ เออ
ไปลูกไป
อา คลานมาเร็วๆ คลานมาเร็วๆ จะครบ 4 เดือนแล้ว เฮ้ย 4 เดือนก็เริ่มคลานได้ 5 เดือนก็นั่ง เด็กน้อยบางคนน่ะบ่ได้ฮอดขวบเด้พี่น้อง 7 เดือน 8 เดือนเริ่มหัดย่างแล้ว
โอ้ย ปกลง
อันนี้ก็คว่ำตั้งแต่อายุ 3 เดือนพุ้นน่ะ
2 เดือน 2 เดือนเริ่ม
2 เดือนกว่า พูน พูน <laughs> กระดึบ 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 แนมหน้า
ยันแม่ไปเนี่ย เอายัน ยัน ยัน
อ่ะ ยันไปเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ คลานไป คลานไปเร็ว
ๆ ยัน ยัน ยัน
ไปบ่ได้แล้วก็ไห้ได้บัดนี้ เฮ้ย เอามา มา มา อ่ะ คลานมาหาข่อยเร็วๆ เฮ้ย หนักหัวบ่ เฮ้ย
มันผืด มันบ่ไปยันอยู่ยัน
บ่ มันบ่แม่นพื้น อันนั้นเป็นผ้าแล้วมันลื่นนี่ หยุมก็ฮุบเบิดละผ้า ถ้าเป็นพื้นนี่มันอันนั้นแล้ว ถ้าเป็นสาดยางนะมันยันไปได้ อันนี้มันยันบ่ได้ มันเป็นผ้านี่เนาะ
มันผืดเนาะ
เออ สิย่างละบ่ เออ เอามา มา มา มาเร็วๆ เร็วๆ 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 นี่มา คลานมา โอ้ย อย่าสู้ไห้ คลานมาเร็วๆ คลานมา เร็ว
คันไปลูกของสุริจะเทื่อคันอยู่ เป็นทิศเป็นเช้า
มาเร็วๆ มาเร็วๆ อ่ะ จับมือนี่ จับมือมา
อย่าไปลูก ไปลูกไป ดึก ดึก ดึกลูก ดึก ดึก
คว่ำมันคลานบ่ได้
ดึกลูก ดึก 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 ดึก
บ่ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง แต่ว่ากลางคืนก็เอาเข้านอนนั่น เอาเข้านอนห้องแอร์ เอานอนหงายก็คว่ำคือเก่า โอ้ย ไปบ่ได้บ่ บ่ เฮ้ย เย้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 
หายจม
เออ อย่าคว่ำ เห็นบ่ คว่ำก็ไปบ่ได้คือเก่าหั้นแล้ว โอ้ย อ่ะ ลุก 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 ลุก
ลุก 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 โอ้ย ลูกกูจะลุก โอ้ย นี่ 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 โอ้ย อันนี้ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เว้ย
โอ้ย
บ่ ออกนานำข่อยบ่ เออ ไป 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 ไป
ออกบ่ลูก ออกนาบ่
อ่ะ ย่าง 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 ย่าง
ออกนาเด้ อีนาง
ย่าง
ย่าง
บ่ เขาบ่พาออกนาซ้ำ แม่อยากกินนมบ่นี่
กินนมนอน
อยากกินนมนอนแล้ว ตื่นตั้งแต่เว็นพุ้นมื้อนี้ ไป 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 เร็ว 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 หิวนมแล้ว หิวนม อยากกินนมแล้วท่านผู้ชม โอ้ย อยากกินนมแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เออ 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 โอ้ย เอ้ย ไป ไป ไปกินนมเร็ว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 
พันลีโล
เมือปลาเลยนี่ โอ้ย เดี๋ยวสิกินข้าวกันพี่น้องจ๋า ต้มไก่ ป่นปลาดุก ลวกผัก แล้วก็ข้าวเจ้า เงย ไห้อยากกินนมพี่น้อง พอกินนมแล้วแล้วก็ เงย เฮ้ย อยู่นี่ มือตาเมาเมา บ้า มื้อนี้โหนี่ เงย คันเพิ่นไห้แสดงว่าเพิ่นหิวนม
ปากดี ปาก
เออ
ได้กินน้อยหนึ่งก็เอานะ
แต่ว่ากินบ่หลายดอก กินน้อยเดียว
กินน้อยหนึ่ง
ห่วงเล่น
กินดุ
ซุมื้อนี้มีแต่จับยืนไว้ เอานั่งก็บ่ยอมนั่ง มีแต่อยากยืนอยากย่าง
จุนั่งเอาเดี๋ยวนั่ง
บ้า เออ เฮ้ย
ไปดิ
เฮ้ย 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 ขามือสิใส่ บัดได้ไห้แล้วก็บ่ฟังไผ หิวนม
ลวกผัก
บ้า มาพี่น้องจ๋า ต้มไก่บ้านอีกแล้ว อาหารการกินก็ส่ำนี้แหละ จักสิกินหยัง หมูหัดซื้อมาหัดบ่ได้กินจักเทื่อ
พี่น้องก็พากันกินไก่
มื้อเช้า เมื่อวานเขาก็ซื้อหมูมา 3 โลหัดบ่ได้กิน
เฮ็ดแห้งไว้
มากินข้าวมา กินบ่ข้าวนี่
เลือกมาให้เถอะ
หากินบ่ข้าวนี่
ตรงนี้เห็ด
อ่ะ มา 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 ยังบ่รู้จักกินดอก ยังบ่รู้จักอยาก เดี๋ยวกินเป็นแล้วกะ เฮากินหยังก็ซาวใส่ละบาดนี่ ข้าวเหนียวกุ้งจก กินบ่
เอาเป็น
ป่นปลากินบ่ ยังบ่ทันจับ จับกินยังบ่ทันเป็น สั่นรัวๆเรียนๆอยู่
เออ จะเรียกเบิ่ง เรียกเบิ่ง เรียกเบิ่ง เรียก
ผักจะเอาขึ้นมา
เป็นหยัง
มันหัก เอ้า
ยังบ่จับ จับซ้ำ
จับอ่ะ
ไปกินเป็นมันจะจับใส่ปากเบิ่งอ่ะ
อ้าว นี่
จ้องจ้อง
บ่ฮู้ซ้ำว่าจับ
อีหยังลูกในมือลูก อีหยังลูกในมือ อีหยังในมืออีนางนะ
ซุมื้อนอนเดิกซุมื้อ เล่น
อุ้มนอนบ่นอนจักที มันจะนั่งหมกอย่างนี้
มันอยากเล่น
กินก็กินนะ นึ่งนมเล่น
นอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ผู้ใหญ่แล้วมันอยากหลับ
11 โมง
เพิ่นน่ะนอน 10 โมง 11 โมง
5 ทุ่ม
ข้าวแซ่บ
ต้มแต่เช้าบ่ได้อัน บ่มีคนกิน
ผักเก็บมาตะนานนะ ผักกาดนะกำลังเป็นดอกมันลวกแซ่บแล้ว ผักกาดเฮือนนะ เห็น
กาดหิน
หัวเฮือนแบบนี้ มันเก็บอยู่
ลวกผัก
ผัดจุ่มหัวเฮือน
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ รอลุ้นว่าฝนสิตกบ่ แต่ด้านนอกนะมันมืดฝนฟ้าเหลื่อมอยู่เด้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดีจ้ะลูก สบายดี
สบายดี อยากเห็นอย่างนี้แหละ คันเอานั่งแล้วมันสิอยากนั่ง
เด้งแอนเด้งแอน
มีแต่อยากไป